โครงการดิจิทัลและวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมคุณภาพเยาวชนในชนบท ให้มีความรู้เข้าใจความสัมพันธ์ของระบบต่างๆของโลก และตระหนักถึงสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นและระดับโลก สามารถใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อนำไปปรับใช้ป้องกัน เผชิญ รับมือกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม โดยโครงการดำเนินงานโดยความร่วมมือหลายหน่วยงาน ได้แก่มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท และผู้สนับสนุนงบประมาณโดยมูลนิธิใจกระทิง โครงการได้ดำเนินงานมาเป็นระยะเวลา 2 ปีได้แก่ปี 2564 และปี 2565 โดยในปี 2564 เป็นโครงการนำร่องดำเนินงานในช่วงสถานการณ์โควิด จึงคัดเลือกโรงเรียนที่มีทักษะเบื้องต้นในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในพื้นที่โรงเรียนตามพระราชดำริ 6 แห่ง ปี 2565 สถานการณ์โควิดดีขึ้น จึงขยายกลุ่มเป้าหมายในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อวางรากฐานการส่งเสริมให้ครูนักเรียน สามารถนำลักษณะเฉพาะทางด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงปัญหาที่ตนเองสนใจในท้องถิ่นของตน ที่ชุมชนกำลังประสบปัญหา มาจัดทำเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มีโรงเรียนเข้าร่วมทั้งหมด 30 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนระดับประถมศึกษา 10 แห่ง โรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม 3 แห่ง โรงเรียนพิการร่างกาย 3 แห่ง โรงเรียนโสตศึกษา 5 แห่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 2 แห่ง และโรงเรียนพระปริยัติธรรม 7 แห่ง แนวทางการดำเนินงานของโครงการคือ อบรมให้ความรู้แก่ครูนักเรียน สนับสนุนให้นักเรียนได้ลงมือทำโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม และนำเสนอผลงานสู่สาธารณะ เนื้อหาในการอบรมมี 2 กิจกรรมคือ 1. พัฒนาทักษะในการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยเข้าร่วมกิจกรรมโครงการกรบของสสวท 2. พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล โดยเข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะด้านอิเล็กทรอนิกส์ และการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ และ สวทช ผลการดำเนินงานอบรมให้ความรู้ครูและนักเรียนจำนวน 2 หลักสูตรมากกว่า 5 ครั้ง ครูและนักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมมากกว่า 300 คน 36 โรงเรียน สนับสนุนงบประมาณโรงเรียนทำโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมากกว่า 15 โครงงาน และมีโรงเรียนเข้ารอบนำเสนอผลงานระดับประเทศการประกวด Globe Student Research Competition จำนวน 7 โครงงาน 4 โรงเรียน เป็นที่น่ายินดีว่ามีโรงเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศรางวัลชมเชย 1 รางวัล ได้แก่โรงเรียนแม่เสรียนบริพัตรศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอนในหัวข้อเรื่อง การศึกษาความหลากหลายของแมลงน้ำที่เป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำแม่หยวนอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพราะโลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จำเป็นมากที่เด็กและเยาวชนในโลกยุคใหม่ ต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โครงการดิจิทัลและวิทยาศาสตร์เพื่อศึกษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น จึงเป็นโครงการหนึ่งที่จะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้ลูกหลานของเราสามารถปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาติได้อย่างสมดุลและเหมาะสม